จะมาชวนทำคลิปวิดีโอสั้นๆ วันเกิดให้กับเพื่อนๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือและใช้ application canva ครับทำการดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะ มีทั้งส่วนฟรีและส่วนเสียเงินครับผม ซึ่งตรงนี้ครับเราจะใช้วิดีโอมือถือครับในหัวข้อของวิดีโอมือถือตรงนี้เลยนะ มาเลือกดูทั้งหมดตรงนี้ครับผมแตะโชะเข้าไปครับแล้วก็มาเลือกฮะวิธีการเลือกของเราง่ายมากครับ อันไหนที่เสียตังค์เราก็ไม่เลือกครับ มันจะมีส่วนที่เขียนว่าโปรแบบเนี้ย เป็นสัญลักษณ์รูปมงกุฎสีทองสีเหลืองแบบนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ ในส่วนที่มีสัญลักษณ์รูปเงินขึ้นและเขียนว่าชำระเงินแล้ว อันเนี้ยต้องจ่ายเงินเป็นครั้งเป็นครั้งไปครับ แต่ส่วนที่ไม่เขียนอะไรเลยเนี่ยสามารถจะใช้ได้ฟรีๆเลยครับผมตัวที่ไม่เสียตังค์เนาะอ่ะทีนี้ครับผมเราอยากจะทำ Happy Birthday ให้เพื่อนนะฮะหรือ Congratulation นะเมื่อกี้เราคุยเรื่อง Happy Birthday ใช่ไหมมันมีอยู่อันหนึ่งที่มันไม่เสียตังค์อ่ะอันนี้ไม่เสียตังค์นี่เราใช้อันนี้เลยครับปั๊บเข้าไปฮะวิธีทำง่ายมาก แตะเข้ามาที่ตัวอย่างนี้ให้เรียบร้อยครับผมเขาก็จะขึ้นหน้านี้มา เราก็ดูตัวอย่างในการกด play ดูเลยครับ แบบนี้เฮ้ยโอเคไหมเนี่ยเฮ้ยแจ่มดีนะ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไว้ส่ง Happy Birthday เพื่อนครับ แล้ววิธีการตกแต่งเนี่ยแหมง่ายจริงๆเลย เรามาแตะนะครับที่บริเวณรูปแต่ละรูปที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง เช่นเราต้องการเปลี่ยนแปลงหน้าคนคนนี้ แตะไปปุ๊บมันจะเกิดกรอบขึ้นใช่ไหมครับ เรามาแตะที่คำว่าแทนที่ตรงนี้เลยครับ ง่ายมากครับผมแตะที่แทนที่เราก็เลือกรูปที่เราต้องการเปลี่ยนเลยครับ เลือกรูปของเพื่อนเราสักคนหนึ่งอ่ะสมมุติคนนี้แล้วกันน้องเอ๋ยแตะไปเลยครับแตะปั๊บนะฮะเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงให้กับเราโดยอัตโนมัติสังเกตว่ารูปน้องเอ๋ยมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับผมนี่แค่นี้เองนะครับผมส่วนข้อความต่างๆ อยากจะเพิ่มอยากจะแก้ไขอะไรนะครับ ก็มาเลือกแก้ไขแล้วก็เขียนไปได้เลยนะฮะ love you จ้าอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถทำได้แล้วก่อนที่จะส่งก่อนที่ทำการ render ก็กดดูอีกสักครั้งหนึ่งครับและที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะย้ายอะไรไปไว้ตรงไหนก็ได้นะจะย้ายตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นมาไว้ตรงนั้นทำได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นก็มากดดูให้เรียบร้อยครับและหลังจากนั้นครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการส่งออกคลิปวิดีโอนี้ครับการส่งออกโดยการมาแตะที่เครื่องหมายตรงนี้ครับผมเครื่องหมายแชร์เนี่ยแหละครับผมแตะเข้าไปฮะปั๊บเข้าไปครับผมเราก็เลือกเลยว่าเอ้ยเราอยากจะแชร์อะไรแบบไหนหรือว่าแค่อยากจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ก็แตะดาวน์โหลดเก็บไว้ครับแล้วเขาก็จะมีให้เลือกให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาเป็นรูปจะเอาวิดีโอจะเอาเป็น GIF หรือเอาเป็น เอ็ม พี สี่ แน่นอนเราทำคลิปวิดีโอเราก็ เอ็ม พี สี่ ครับจากนั้นก็มีการเลือกครับผมเลือกตรงนี้มันเลือกได้นะแต่ต้องเสียเงินนะว่าเอาความละเอียดเท่าไหร่เราก็มาแตะที่คำว่าดาวน์โหลดเลยครับปั๊บเข้าไปฮะให้เขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้คลิปวิดีโอสั้นๆแนวตั้งแบบนี้ไว้ส่งไป Happy Birthday ให้กับเพื่อนเราครับจะส่งตรงนี้ทันทีเลยก็ย่อมทำได้เช่นกันครับแตะไปปั๊บก็ส่งไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะแตะส่งไปเลยครับเราได้หนึ่งคลิปวิดีโอ Happy Birthday หรือ Congratulations ให้กับเพื่อนเราสวยๆแบบนี้เลยครับ